สวัสดีครับผมร้านบางดุลนะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวชุดต่อนกตูมนะครับชุดต่อนกตูมจะมี2แบบนะครับจะมี2แบบคือเป็นบ่วงเดียวกับบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงเดียวก็จะเป็นบ่วงที่มีหลักเดียวมันจะมีบ่วงข้างเดียวนะครับตัวนี้จะเป็น3 1หลักนะครับนี่คือบ่วงเดียวนะครับอ่าส่วนบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงผีเสื้อคือหลักเดียว มันจะมีบ่วงสองข้างนั่นเขาเรียกว่าบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับส่วนนกนะครับก็จะมี2แบบนะครับนกจะมี2แบบมีนกยางหรือว่านกเรซินนะครับนกเรซินหรือว่านกสตาฟนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นนกเรซินนะครับไม่ใช่นกสตาฟนะครับนกสตาฟก็มีนะครับใครที่สนใจไม่อยากได้นกเรซินก็นกสตารร้านบางดุลก็มีนะครับร้านบางดุลก็มี อันบนดดุนก็มีนกสตาร์ฟให้นะครับเดีย๋ยวเราไปดูเซตที่หนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเซตที่หนึ่งเซตที่หนึ่งจะมีบ่วงผีเสื้อหนึ่งชุดนะครับบ่วงผีเสื้อยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงหนึ่งชุดต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกขานะครับล็อกขานนอิลุ่มนะครับอ่าแล้วก็ลำโพงจีเก้าเก้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นกอีลุม่มเรซินหนึ่งตัวนะครับด้านหลังด้านหน้างอนแดงนะครับงอนแดงอ่านกีลุม่มเรซินหนึ่งตัวแล้วก็อ่าแมมโมรี่ลงเสียงนกอิลุ่มให้เรียบร้อยนะครับอ่าส่วนบ่วงพีบ่วงชุดที่สองเหมือนกันนะครับจะเป็นบ่วงเดียวแตกต่างแค่บ่วงอย่างเดียวนะครับบ่วงเดียวสาสิบเอ็ดหลักลำโพง g 9 9เก้ามมโมรีนกอิลุม่มเรซินหนึ่งตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดลองเปิดเสียงให้ฟังนะครับลำโพงตัวนี้ก็เปลี่ยนเสียงง่ายไม่ได้เสียบแมมนะครับใครที่สนใจอยากไปต่อนนกอิลุ่มนะครับหรือนกกวักก็มีนะครับมีร้านบางดุล ่าเสียงโนอีลุ่มนะครับต้องรอประมาณ10บสวินาทีนะครับถึงจะมีมีเสียงนะครับ2อ2ย20สิบี่สวินาทีนะครับตอนนี้ก็14แล้วนะครับ20กว่านาทีเลยนะครับเพื่อให้เราไปโต่ะครับอ่า ระวางระวังไว้แป๊บหนึ่งนะครับใครสนใจชุดไหนนะครับก็ติดต่อได้ครับร้านบางดุลมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนนะครับจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับอ่ามีเสียงแล้วนะครับต้องรอประมาณ22วินะครับ โอเคครับนี่คือเสียงนกอิลุ่มนะครับดูน,นกตูมนั่นเองนะครับใครสนใจมีเก็บเงินปลายทางครับโทร0937730398ไลน์ก็เบอร์โทรผมเลยนะครับใส่ช่อง ID นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ